โธ่คุณจาแล้วทำไมคุณไม่ยอมบอกผมล่ะครับว่าคุณไม่ได้กลับกับเจ้านายคุณแล้วอะ นี่ถ้าผมไม่รู้จักไอ้ทมนี่ก็แย่เลยนะครับ
พอดีฉันต้องอยู่ทำธุระต่อให้คุณทอแสงนะคะ เพิ่งเสร็จ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยครับ ผมกำลังจะกลับพอดีเลยอะเราสองคนจะได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันมากขึ้นไงครับ
ฉันนึกว่าคุณต้องอยู่ช่วยงานคุณพ่อคุณซะอีก
โอ้ยนี่จะไปสนใจทำไมล่ะครับพ่อก็มีทมคอยช่วยอยู่แล้วอะ ผมจะต้องไปทำตัวเป็นขี้ข้าพ่อตัวเองทำไมอะ เขาอยากได้อะไรก็ใช้พวกมันเอาก็ได้ครับ จะมาใช้ลูกตัวเองทำไมจริงไหมล่ะฮะ
แล้วคุณพ่อคุณจะไม่ว่าอะไรหรอคะ
พ่อจะว่าผมได้ยังไงครับ ในเมื่อผมไม่ได้อยู่พ่อเขาว่าแล้วอะ เนี่ย เดี๋ยวฝากบอกพ่อฉันด้วยกันแล้วกันนะ บอกว่าฉันไปกับยายสหายอ้อแอนั่นก็ได้
ครับ ขอตัวก่อนนะครับ
จะไปไหนก็ไปเถอะ ผมว่าเราไปกันดีกว่าครับ
เราไปที่อื่นกันก่อนได้ไหมคะ ฉันยังไม่ค่อยอยากกลับบ้าน
ยินดีมากเลยครับ ทางนี้ครับ คุณพักที่นี่ได้ตามสบายตามที่คุณต้องการเลยนะครับ แต่ถ้าคุณจะอยู่ที่ห้องนี้ มันก็มีแค่เงื่อนไขเดียว ก็คือผมจะต้องอยู่กับคุณด้วย ผมจะถือว่า คุณยอมรับเงื่อนไขของผมแล้วนะครับ
แล้วถ้าฉันอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปล่ะคะ
<laughs> ได้สิครับ ผมยินดีมากเลยล่ะ
เงื่อนไขเดียวของฉันก็คือ ฉันอยากได้ห้องนี้ ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขฉันได้ คุณจะได้ทุกอย่าง ตามที่คุณต้องการค่ะ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมล่ะคะ
ได้สิครับ เรื่องแค่นี้เอง ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ
งั้นก็ทำให้ฉันเห็นสิคะ ว่าคุณให้ฉันได้ ถ้าถึงตอนนั้น ฉันรับรองค่ะ ว่าคุณจะได้ทุกอย่างจากฉันแน่
แต่คุณบอกว่า คุณไม่อยากกลับบ้านไงครับ
ก็มันไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันอยากอยู่ต่อแล้วนี่คะ เราเจอกันค่ะ
คุณจาครับ คุณจาครับ คุณจา เฮ้ย
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง